สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันเสาร์อากาศนะอึมครึมนะคะแดดยังไม่ออกนะคะ แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกว่าแบบร้อนด้านด้านในเนาะเพราะอากาศเหมือนกับฝนจะตกเนาะเพราะว่าเมื่อวานหรือเมื่อคืนก็ตกนิดหน่อยนะคะ ไม่แรงมากนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วรดาใส่ชุดผ้าคามนะคะแล้วก็เป็นเกงยีนแต่งด้วยผ้าคามใส่สบายนะคะ วันนี้เราก็มาพบเจอกันเช่นเคยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้อยาก F ก็ F ตามที่เราลง อี พี ไปนะคะ เบอร์โทรเราอยู่ด้านบนก็โทรมานะคะวรดาจะ add ไลน์ให้ วันนี้ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวเป็นกางเกงนะคะเพิ่งตัดมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัดมาใหม่สวยๆเลยนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ ที่ห้อยอยู่ทั้งหมดวรดาจะมาจัดโปรให้ช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะ จัดโปรให้ถูกๆมีอย่างละตัวสองตัวสามตัวไล่ๆกันไปนะคะ ขอให้ท่านฟังนะคะ ท่านให้เลือกเลยนะคะ ว่าท่านชอบตัวไหนนะคะ ในคลิปนี้เราจะขอยกให้ท่านเลยคือกางเกงนะคะกางเกงผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ ตัวนี้นะคะ ปกติขายอยู่ หนึ่งพันหกร้อย บาทหรือ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะแต่วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านเพียงตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าคามแท้เข็นมือเอวสี่สิบนะคะ ตัวนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ตัวนี้ใส่สบายนะคะ ใส่สบาย ใส่สบายงามค่ะ ลายมาใหม่เลยนะคะวรดาจัดโปรหรือพ่อแม่พี่น้องถ้าท่านไม่แน่ใจว่าเอวท่านเท่าไหร่ส่งขนาดมาวรดาจะวัดให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ วันนี้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ จัดโปรสุดๆให้เลยนะคะ เทศกาลเข้าพรรษานะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ ช่วงวันหยุดเราขอจัดโปรให้สุดๆลุยๆไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สินค้าของเราสวยงามนะคะ ฝีมือการันตีได้นะคะ สินค้าของเราโอเคผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number สองเนาะเป็น number สองนี้นะคะ อันนี้สะโพกนะคะสะโพกสี่สิบสองนะคะสะโพกสี่สิบสองนะคะ เรามาให้ท่านลายสวยงามนะคะ สวยงามนะคะจัดสรรให้เลยนะคะ วันนี้ number สองนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเช่นกันหากท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ ใส่ไปวัดอะไรสวยงามนะคะ สไลด์ขาวสีเทานะคะ สวยงามมากนะคะผ้าอย่างนี้เนื้อแน่นเป็นเข็นมืออย่างดีนะคะวรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สินค้าของเราโอเค มีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเราแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ อ๋อ พูดผิดเนาะสามสิบสามสองสามสี่โอเค อันนี้เอวสามสิบสี่นะคะ เมื่อวรดาไล่ตามเบอร์นะคะ มีเบอร์เอวสามสิบสามสองสามสี่นะคะ อันนี้เบอร์สามสิบสี่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจรีบแคปรีบทักมานะคะ สินค้ามีลายละตัวอย่างละตัวนะคะ วรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สินค้าเราแทบจะไม่เหลืออะไรนะคะ แต่เราอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ของถูก แล้วก็อยากได้เงินมาหมุนเวียนให้ด่วนด่วนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฟ้าตกคนลงตลอดเราก็หมุนเวียนสินค้านะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เอวสามสิบสี่นะคะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะหากท่านใดอยากเป็นเจ้าของจับจองได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเอวสมอกนะคะ แต่ตัวนี้จะใช้ผ้าคนละอย่าง ตัวนี้เป็นผ้าสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ผ้านิ่มนะคะ ปกติตัวนี้ขาย หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ลดสุดๆก็ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่วันนี้เฉพาะตัวนี้นะคะ สีชมพูตัวนี้เราขอจัดโปรให้ท่านนะคะ จัดโปรนะคะ ในช่วงวันเข้าพรรษา หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่ได้ค่าผ้าไม่ได้ค่าช่างนะคะ แต่เราก็อยากคืนกำไรให้แม่ทุกคนนะคะ คุณแม่แม่ที่อุดหนุนกันมา หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้เราขอจัดโปรนะคะ อันนี้ number สี่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เราจัดโปรรัวๆให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจัดโปรให้เลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ฟังราคาในคลิปดีๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฟังให้ชัดๆนะคะวรดาจะพูดให้ท่านฟังทุกคนเลยนะคะ แล้วมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกระโปรงห้าส่วนนะคะ ใส่สบายสวยนะคะ ใส่กับผ้าคามอันไหนก็งามนะคะสำหรับคนหุ่นอย่างวรดานี่ใส่แบบนี้สบายมันจะลงห้าส่วนนะคะ ปกติตัวนี้ขายตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่วันนี้เราจัดโปรได้แต่ค่าผ้าค่าช่างนะคะ แปดร้อย บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ โอเคนะคะ สินค้าของเรางาม เราจัดโปรให้ท่าน แปดร้อย บาทนะคะ สวยใส่สบาย ไปใส่เอาบุญเข้าพรรษานะคะ ใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่กับเสื้อขาวครีมได้สบายมากเลยนะคะ สวยนะคะ แบบไทยๆ แปดร้อย บาทนะคะ number ห้า ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาอีกนะ ตัวนี้ต่อมาอีกนะคะ เป็นผ้าคามล้วนแล้วก็ล้วนสีตะกอลายลูกแก้วของคามผ้านิ่มนะคะ เราก็คงจัดโปรให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้สวยสุดๆเลยนะคะ จัดโปรให้เลย แปดร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าคามทิ้งตัวนิ่มมากนะคะ จัดโปรให้นะคะ ขอยกให้ท่านเป็น number หกนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเรามีจริงพร้อมขาย จัดสรรให้ท่านเลยนะคะ แปดร้อย บาท number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะรับไปเลยนะคะ ถ้าท่านไม่รับเสียดายนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วอีกตัวนี้นะคะ เป็นสีขาวน้ำทะเลนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่เอว ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า นะคะ จัดสรรจัดโปรให้เหมือนกันนะคะ แปดร้อย บาท number เจ็ดนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ add ไลน์แคปแคปมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีจำนวนจำกัดนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ add รีบแคปมาได้นะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าเรามีพร้อมใส่สินค้าเรามีตรงหน้าปกนะคะ ตรงหน้าปกทุกชิ้นนะคะ เราขายสินค้า เราขายสินค้าเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้าซื่อตรงนะคะ ได้น้อยแต่เราอยู่ได้นะคะ เราอยู่ได้เพื่อความซื่อสัตย์ของเราเนาะ เราเห็นหลายครั้งหลายอย่างนะคะ เพราะวรดาก็เคยโดนซื้อของบางครั้งตามเพจตามอย่างส่งไม่ตรงหน้าปกมาให้เราก็เสียใจนะคะ ขอให้ทุกคนที่ทำการค้าอยู่ช่อง YouTube หรืออยู่ช่องไหนเพจก็ขอให้ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า เราจะภูมิใจเป็นคนซื้อแต่เราขายเราก็ภูมิใจที่เราไม่ได้ทำผิดอะไรต่อลูกค้านะคะเพราะวรดาก็โดน อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็นขายตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ยาวค่ะ ยาวเป็นผ้าคามนะคะ ผ้าคามสีเข้มนะคะ เราจัดโปรให้ เก้าร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็แคปมานะคะ แอดมาได้นะคะ สวยค่ะ จัดโปรให้เลยนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีพร้อมขายนะคะ มีพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ เก้าร้อย บาทจาก number แปดนะคะ แล้วต่อมาอีกนะคะ ต่อมาตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เรามาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกันนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ <coughs> เลขดีเลขงามเลขสวยนะคะ number เก้าสินค้าของเราสวยตรงหน้าปกท่านต้องการผืนไหนลายไหนเราเอาผืนนั้นให้ท่านนะคะ เราจะไม่เอาของท่านไปทิ้ง เราจะไม่เอาอันอื่นทดแทนนะคะ เราจะขายตรงปกที่เราขายตรงปกที่เรานำเสนอให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือ number เก้า เก้าร้อย บาทนะคะ เลขดีนะคะ เลขดีเป็นสิริมงคลนะคะ เก้าร้อย บาทค่ะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วดูโฆษณาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนที่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาดูซื้อก็ดีไม่ซื้อก็ขอบพระคุณนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนค่ะท่านอยากซื้อก็ทักทายมาท่านไม่ซื้อดูชมเฉยๆก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาวรดาขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคน มาดูแล้วก็ให้กำลังใจวรดากดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพทุกท่านขอให้ท่านมีแต่โชคแต่ชัยสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ